นี่ สะพานน้ำพุงนะครับ อันนี้ก็คือลำน้ำพุงนะครับ ไหนดูหน่อย ไม่เห็นฮะ <laughs> แม่น้ำมันอยู่ต่ำนะครับ ถนนก็ดีนะครับ บรรยากาศก็สวย เหมาะที่จะมานั่ง รถมอเตอร์ไซค์เล่นนะครับ โอ้โหดูบรรยากาศนะฮะ เดี๋ยวรอให้ฝนตกมาเยอะๆกว่านี้สักหน่อย เดี๋ยวตรงนี้มันจะเขียวขจีเลยนะครับ เนี่ยผมไปนาแห้วก็ประมาณเนี้ยเลยนะครับ ท่านผู้ชมเนี่ยบรรยากาศนะฮะเส้นนี้จะยาวไปจนถึงมุกดาหารเลยนะฮะไปจนถึงแม่น้ำโขงเลย วันนี้ผมก็จะพาท่านผู้ชมพาไปสุดชายแดนประเทศไทยเลย <laughs> สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะฮะกับผม Jast Sreepomsa จาก YouTube Channel ช่อง Jast Sreepomsa นะฮะสำหรับในคลิปวิดีโอนี้เดี๋ยวผมจะพาไปดูเส้นทางธรรมชาติแถวบ้านผมมีเส้นทางหนึ่งที่ผมแนะนำเลยเส้นนี้สวยมากๆแต่ผมเองยังไม่เคยไปนะ <laughs> แต่ว่าหลายหลายท่านบอกว่ามันสวยจริงๆนะครับแล้วก็เส้นทางนี้ต้องผ่านหมู่บ้านที่เป็นข่าวโด่งดังเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาด้วยนะฮะหมู่บ้านที่ว่านี้คือบ้านอะไรแล้วก็เส้นทางที่จะไปเนี่ยมันสวยงามแค่ไหนในคลิปวิดีโอนี้เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ วันนี้เอา X-Max ไปนะครับเดี๋ยวพักเวฟไปก่อนนะฮะ <laughs> โอเคไปกัน ขับรถมาแป๊บๆนะครับตอนนี้ถึงอำเภอกุดบากเช่นเคยนะฮะ ภูพานจะไปทางนู้นนะครับแต่ว่าผมจะไปที่ลาดกระเชอก่อนนะครับแล้วก็ขึ้นไปถนนเส้นใหญ่นะฮะแล้วก็ค่อยเลี้ยวขวานะครับเพราะว่าวันนั้นที่ไปน่ะ ถนนมันไม่ค่อยดีนะครับถนนเส้นนี้จะดีกว่านะ อาจจะไกลกว่านิดนึงไกลกว่าประมาณ 6-7 กิโลนะครับแต่ว่าเราได้ถนนที่ดีกว่านะฮะมันขี่ได้สบายมากกว่านะครับ นี่นะครับพอขับรถมาสักพักนะครับก็จะเจอกันกับ ต้นไม้ <laughs> ก็คือตอนนี้นะออกจากกุดบากมานะครับกำลังจะขึ้นไปที่เส้น ลาดกระเซอเนาะ ที่จริงตรงนี้น่าจะเคยทำคลิปให้ท่านผู้ชมได้ดูสักพักหนึ่งแล้วล่ะนะครับ แต่ว่าก่อนจะขึ้นไปถึงนะครับก็จะเป็นป่าเขาแบบนี้แหละนะฮะนี่ นี่ก็อย่างนี้ก็จะมีชาวบ้านนะครับเขามาเก็บของป่ากันนะฮะ สวยงามครับเส้นนี้สวยงามมากนะฮะ ผมชอบแบบขี่รถเล่นแบบ ประมาณนี้แหละนะฮะประมาณแบบเส้นทางแบบสวยๆอย่างนี้แหละนะฮะ นี่นะฮะ ขับรถมาไม่นานก็ถึงอำเภอภูพานแล้วนะครับ อุ้ยยังไม่ใช่ หรือซอยนี้วะ ซอยนี้มั้ง ตัดหน้า10 ล้อด้วย <laughs> นี่ไงบ้านภูพานนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะไปถนนเส้นนี้แหละนะครับ ถนนเส้น3007นะครับอำเภอเต่างอยอีก33 กิโลเส้นนี้ถนนสวยงามมากนะครับเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปดูกันนะครับ โหยอะไรเนี่ย ทำไมมัน โค้งไปก็โค้งมาแบบนี้ ต้องค่อยๆขี่ครับ นี่ผมชอบแถวนี้ก็เพราะแบบนี้แหละนะครับถนนเส้นนี้นะ3007นะครับ เส้น ภูพานเต่างอยนะครับดูธรรมชาติมันสดใหม่มากนะฮะแถวบ้านผมก็มีแค่เส้นนี้แหละที่ทำให้แบบ มีความรู้สึกแบบ มันชุ่มฉ่ำแบบนี้นะครับต้นไม้มันยังเยอะนะ ถ้าไปถนนเส้นอื่นเนี่ย คือต้นไม้มันไม่เยอะขนาดนี้แล้วนะครับนี่สะพานน้ำพุงนะครับอันนี้ก็คือลำน้ำพุงนะครับ ไหนดูหน่อย ไม่เห็นฮะ <laughs> แม่น้ำมันอยู่ต่ำนะครับ ลำน้ำพุงนี่ นี่นะครับดูธรรมชาติฮะนี่ คือสองข้างทางยังเป็นป่าสดแบบเนี้ย หาไม่ค่อยได้นะครับแถวแถวโซนอีสานเรานะครับ ที่แบบเป็นป่าเขียวๆเลยนะครับก็มาเจอเส้นนี้แหละเส้นภูพานนะฮะเส้นเต่างอยนะครับแล้วก็เส้นที่กำลังจะไปนะครับก็คือบ้านกกอกนะครับบ้านลุงพลนั่นเองนะฮะ จริงๆผมไม่ได้ค่อยอะไรกับแกเท่าไหร่นะฮะแต่ว่าที่อยากมาเนี่ยก็เพราะว่าธรรมชาติแถวนี้มันสวยงามมันอุดมสมบูรณ์นะครับ ถนนก็ดีนะครับบรรยากาศก็สวยเหมาะที่จะมานั่ง รถมอเตอร์ไซค์เล่นนะครับ โอ้โหดูบรรยากาศนะฮะ เดี๋ยวรอให้ฝนตกมาเยอะๆกว่านี้สักหน่อยเดี๋ยวตรงนี้มันจะเขียวขจีเลยนะครับ เนี่ยผมไปนาแห้วก็ประมาณเนี้ยเลยนะครับท่านผู้ชมเนี่ยบรรยากาศนะฮะก็จะเป็นหมู่บ้านอยู่ตรงกลางหุบเขานี่ วิวนี้เลยเนี่ยวิวนี้เลยเนี่ยท่านผู้ชมเนี่ย เห็นไหมแล้วก็มีภูเขาใหญ่อยู่ข้างด้านหลังนะฮะ มีชุมชนอยู่กลางหุบเขานะครับ นี่ สกลนครก็มีนะครับมีเหมือนกันนี่บรรยากาศ แบบนี้นะฮะ นี่ตอนนี้เราก็เข้ามาที่ในหมู่บ้านนะครับหมู่บ้านก็ยังคงเป็น บ้านแบบสมัย เก่าอยู่นะครับนี่ยังเป็นบ้านไม้ค่อนข้างจะเยอะเลยนะครับไม่ใช่ อาจจะมีแบบไม้เชื้อราบ้างนะครับแต่ก็ยังเป็นบ้านไม้นะฮะ มีรถแท็ก อยู่ใต้ถุนบ้านนะครับ ผมชอบบรรยากาศแบบนี้แหละนะฮะ มีวัวด้วยนี่วัด โอ้นี่ไงไอหอระฆังนะครับที่เรามองมาแต่ไกลนะครับ แถวนี้เหมือนแถว จังหวัดเลยเลย <laughs> สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยู่กรุงเทพนะครับที่ไม่ได้มาแถวบ้านผมนะอาจจะคิดว่าแบบ แบบโซนอีสานมาอยู่จังหวัดติดติดกันมันก็จริงนะครับมันติดกันแต่ว่ามันไปมาหากันก็ไม่ได้ใกล้ขนาดนั้นนะครับ ต้องใช้เวลาเดินทางกันหลายชั่วโมง ในบางจังหวัดเลยนะ แต่ว่าถนนหนทางทุกวันนี้ก็ดีครับ ขี่รถเล่นได้สบายๆนะฮะแต่ว่าก็ต้องใช้เวลาเดินทางอยู่ดีนะครับ นี่ ถ้ำภูผายนอีก16กิโลนะครับ เต่างอย24กิโลนะฮะ นี่นะครับท่านผู้ชม เส้นทาง สวยงามจริงๆนะครับดูฮะดู สองข้างทางมีแต่ป่ากับป่านะครับ นี่ เส้นทางแถวนี้ จะมีหมู่บ้านอยู่ห่างๆนะฮะ ห่างๆแล้วก็เป็นหมู่บ้านเล็กๆนะครับ แล้วก็ ผ่านไปผ่านมาก็ แวะอุดหนุนซื้อสินค้ากับชาวบ้านเขาบ้างนะครับ ก็มีของป่ามีอะไรนะฮะ โอ้นี่ดูสิข้างหน้าเอ๊ะทำไมภูเขามันเป็นอย่างนั้นน่ะ โอ้โห ว้าว สวยงามครับ เทือกเขาภูพานนะฮะสวยงามจริงฮะ โอ้มีบ้าน แบบนี้วิวแบบนี้ดูสิครับโอ้โห สวยงามจริงๆนะฮะ นี่อยากให้ท่านผู้ชมได้ดูอะไรนะครับก็คือวิวข้างหน้านี้นะครับ ตอนนี้ยังเหลืออีก11 กิโลนะครับจะถึงอำเภอเต่างอยนะครับแต่ว่าวิวตรงนี้เขาบอกเลยว่าสวยมากนะฮะ มันจะเป็นแบบที่ลาดลงไปแล้วก็มองเห็นหุบเขาที่อยู่ข้างล่างนะครับ แต่ว่ามันต้องมองผ่านป่านะ คิดว่ากล้องไม่น่าจะจับภาพได้นะฮะเนี่ยมันก็จะลาดลงไปเรื่อยๆนะครับ ก็คือถนนเส้นนี้จะเป็นถนนที่ผ่านป่านะครับ นี่ผมขับมา จะ10 กิโลแล้วยังไม่มีหมู่บ้านเลยนะฮะ ก็ยังเป็นแต่ป่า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  นี่ดูท่านผู้ชมเห็นไหมวิวข้างหน้าโอ้โห เราก็จะเห็นภูเขาอันใหญ่โตนะครับ ไม่รู้ท่านผู้ชมจะเห็นชัดหรือเปล่านะในกล้อง GoPro เนาะ มันจะเป็นเลนส์วายนะครับ อาจจะแบบเห็นสีฟ้าๆไกลๆนะครับแต่ว่า ถ้าเรา มาดูเองอ่ะมันสวยอ่ะเส้นนี้อ่ะผมแนะนำเลยคือมากี่ครั้งกี่ครั้งก็ไม่เบื่อนะครับ ชอบครับชอบจะมาขี่เล่นนะ3007นะครับ ว่างๆก็แวะมาขี่เล่นกันได้นะครับผิวถนนก็ดีนะครับไม่มีหลุมเลยนะครับแล้วก็ ถามว่าเปี่ยวไหมมัน คือมันก็เปี่ยวอยู่แหละนะครับเพราะว่ามันไม่มีบ้านคนดูสิครับดูสิครับ นี่ โอ้โหสวยงามครับข้างหน้าก็จะเป็น เทือกเขานะฮะโอ้โห ภูเขาสูง น้องวัวน้องวัวน้องวัว ไปไหนมาเนาะน้องวัว เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับกำลังลาดลงจากภูเขานะครับนี่โอ้โหวิวตรงนี้สุดยอดครับนี่นี่นี่เห็นไหมโอ้โห วิวดีมากครับจุดนี้นะ แต่ว่าก็ไม่เหมาะที่จะจอดรถถ่ายรูปกันกลางถนนเนาะ <laughs> ก็ขี่รถมาเรื่อยๆนะฮะความเร็ว 70-80 นะครับดูวิวสองข้างทางไปเรื่อยๆแต่ว่าตอนนี้มัน บ่ายโมงครึ่ง เนาะ มันอาจจะร้อนนิดนึงนะครับ <laughs> เอาแม่วัว แม่วัว เดินตัวเดียวกลางถนนเลย นี่ แล้วก็มาสุด ถนนแล้วนะครับ3007นะฮะ เส้นนี้สวยงามมากนะครับนี่แล้วเราก็จะไปที่อำเภอเต่างอยนี่ผ่านหน้าโรงพยาบาล 1.4 กิโลเมตรเส้นไปข้างหลังนี่ก็คือไปที่สกลนครนะเต่างอยเนี่ยคือมัน อยู่ในส่วนหนึ่งของจังหวัดสกลนครนะครับแล้วก็จะมีทางมาเนี่ยได้อยู่2ทางนะครับก็คือทางหนึ่งมาจากข้างหลังนะครับและอีกทางหนึ่งก็อยู่อีกฝั่งหนึ่งของตัวเมืองนะฮะแล้วก็ถ้าจะไปอีกฝั่งหนึ่งมันก็จะไป มุกดาหารไป นาคูเนาะใช่ไหม ไปเขาวงนะครับไปกาฬสินธุ์ทางนู้นนะครับนาคูเขาวงก็อยู่กาฬสินธุ์นะฮะ ก็ต่อไปเดี๋ยวผมจะพาไปอีกเส้นหนึ่งนะครับเส้นนี้ มีคนชมอยู่ว่าเป็นเส้นที่สวยงามอีกเส้นหนึ่งเหมือนกันนะครับก็คือเส้น ที่ต้องผ่านหน้าบ้านลุงพลนะเส้นอะไรนะ2287เส้นนี้จะยาวไปจนถึง มุกดาหารเลยนะฮะ ไปจนถึงเกือบถึง แม่น้ำโขงเลยนะครับ วันนี้ผมก็จะพาท่านผู้ชม ไปจนถึงสุดชายแดนประเทศไทยเลย <laughs> โอเคเดี๋ยวผมขอ จอด แวะพักที่ปั๊มสักครู่